รุ่นที่เด็กๆชอบไปโรงเรียน Happy Family Happy Wife Happy Money สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะหารถเบนซ์ให้ภรรยา และก็ลูกๆสุดที่รักไปโรงเรียน ในราคาไม่เกิน 500,000 บาท วันนี้ผมวินคานะมีรถเบนซ์หนึ่งคันที่ คุณแม่เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าลูกๆของเขานั้นชอบมากเวลาที่ไปโรงเรียน โดยเฉพาะ คุณแม่บ้านที่มีลูกชายลูกสาวเนี่ยอายุไม่เกิน 10 ขวบนะ มันจะตอบโจทย์ได้ดีมาก เพราะว่ามันเป็นรถ 5 ประตูแฮชแบ็ก จุดเด่นมันก็คือมันสามารถขับง่าย เลี้ยวง่าย จอดง่าย แล้วก็เด็กๆชอบนอนข้างใน ซึ่งคันนี้ออกข้างป้ายแดงนี่ประมาณ 2 ล้านบาท แต่ตอนนี้ราคาไม่ถึง 500,000 บาทแล้ว และสำหรับคนไหนที่เทียบกับรถญี่ปุ่นอยู่ มาดูนะครับว่ารถคันนี้จะได้อะไรบ้างสำหรับคนที่กลัวค่าซ่อมหลายแสน รถเบนซ์คันนี้ทำมาหมดแล้วท่านผู้ชมอ่ะเชิญครับตากล้อง คันนี้เป็น A180 เป็นตัว Urban นะ ผลิตในปี 2014 เนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง ซึ่งคันนี้เนี่ย service มาจากเบนซ์ VIP หมดแล้วท่านผู้ชม มูลค่ากว่า 145,200 บาท ประกอบไปด้วย ฐานกรองน้ำมันเครื่องแท้ ปั๊มน้ำไฟฟ้าแท้ วาล์วน้ำแท้ ยางหุ้มเพลาแท้ ลูกหมากกันโคลง ยางพีโรรี่ ยางแท่นเครื่องตัวบน ยางแท่นเครื่องตัวหลัง แท่นเครื่องตัวล่างขวา แท่นเกียร์หน้าซ้าย คอย หัวเทียน เฟืองเบาะหน้าขวา น้ำมันเกียร์ CVT น้ำมันเครื่อง กรองเกียร์ อ่างเกียร์ สปาพรีเมียม 4 ขั้นตอน และก็ค่าแรงของช่างรวมทั้งหมด 145,200 บาท รายละเอียด คนไหนจองคันนี้เดี๋ยวผมจะส่งให้ทีนึง เอาเป็นว่าคันนี้เนี่ย เป็นรถที่ผ่านการสวิตมาหมดแล้ว แล้วก็จะมีการันตีสูงสุดอะไหล่ A ถึง Z 1 ปี ฟรีค่าซ่อมจาก Benz VP ด้วย สบายใจได้อย่างท่านผู้ชม แล้วราคาไม่ถึง 500,000 บาทแน่นอน และคนไหนดูคลิปนี้จบ แคปหน้าจอคลิปนี้มานะ ผมจะให้ราคาสุดพิเศษเลยอ่ะทีนี้เราจะมาเริ่มกัน คันนี้เป็น A180 ปี 2014 มือเดียวเลขไมล์แสนนิด ๆ ได้สีขาวที่อินเทรนด์ด้านหน้าเนี่ยเป็นโคมโปรเจคเตอร์ไบซีนอน เป็นแสงสีขาวแล้วก็มีไฟ LED Daytime Running Light อยู่ในตัว ก็ถือว่ามีความงดงามเพราะว่าตัวโคมเนี่ยมีการรมดำด้วย ดูสปอร์ต ดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีความน่ารักสดใสไปในตัว กระจังหน้าเป็นโครเมียม สลับกับสีเทา double blade พร้อมดาวจมขนาดใหญ่ มีความเป็นเอกลักษณ์ในสไตล์ของ A-Class เนี่ย ด้านหน้าจะไม่มี Parking Sensor เนี่ยพวก grille ต่างๆ ก็จะเน้นความสปอร์ต แล้วก็สีเนี่ยสวยงามไม่ต้องทำสีแล้วอ่ะต่อมามาดูส่วนของล้อ ล้อที่มีการเปลี่ยนยางมาใหม่แล้ว4เส้นเนาะก็ถือว่าเอาไปใช้สบายๆได้อีก5ปีหรือว่า 50,000 โลนะท่านผู้ชมนี่ยาง 225 45 R17 นั่นก็คือแม็กขอบ 17 ทั้งคันเลยแล้วคันนี้นะได้ดิสเบรก4ล้อท่านผู้ชม เบรก ABS ABD BA ครบหมดมีความปลอดภัยในสไตล์ของ Mercedes-Benz ครบครันเลยแล้วความหล่อของกระจกมองข้างเนี่ยก็ทำให้รถดูแพงนั่นก็คือมีไฟ LED รูปตัว C อยู่ในตัวเป็นกระจก two-tone เห็นไหมสีดำสลับกับสีขาวก็คือเน้นความสปอร์ตทีนี้ถัดไปในส่วนของด้านหลัง คันนี้เนี่ยเป็นแฮชแบ็กหรือว่ารถ 5 ประตูมิติตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นกระทัดรัดความยาวเนี่ยประมาณสัก 4.4 เมตรความกว้างประมาณ 1.78 เซนติเมตรแล้วก็ความสูงประมาณ 143 เซนติเมตรก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ เล็กกระทัดรัดท่านผู้ชมเห็นไหมความน่ารักของเขาด้านท้ายเนี่ยก็จะมีแบตคำว่า A180 เป็นตัวโครเมียม อย่างงดงามโลโก้ Mercedes-Benz อยู่ตรงกลางตรงนี้แหละครับคือจุดขายของเขาเวลาขับไปไหนใครๆก็เกรงขามตรงนี้ แล้วก็ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย LED โคมสีแดงขนาดใหญ่มีความงดงามมากเป็น LED เต็มระบบนะ เนี่ย ถ้อยเสียเห็นไหมเท่มากเนี่ยเป็นถ้อยเสียคู่ เนี่ยมันเท่มากท่านผู้ชมถึงแม้ว่าไม่ใช่ AMG แต่มันก็ถือว่าเป็นรถที่สุดยอดมากนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูส่วนของการบรรทุกสัมภาระด้านท้ายเพราะเป็น5ประตู เด็กๆเวลาที่ไปโรงเรียนอนุบาลเนี่ยเขาจะมีกระเป๋ามีเสื้อผ้ามีขนมมีของเล่นเนี่ยเอามาใส่ด้านหลังได้หมดแล้วก็สามารถจะพับเบาะได้และคันนี้ก็มีในส่วนของกล้องหลังด้วย นี่ท่านผู้ชม ติดกล้องหลังมาแล้วนะก็คือไม่ต้องไปติดเพิ่ม ได้ของดีเลยคันนี้เนี่ยไฟเบรกดวงที่3ถัดมา ก็คือมันใหม่หมดเนี่ย สีเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเลย ล้อก็สวยงามไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาท สวยงามมาก center cap ก็ยังสวยงาม นี่ครับผ้าเบรกโอ้โหใหม่หมดเลย น่าอิจฉาเจ้าของใหม่จังเลยนะ สวยงามทุกจุดเลย ทีนี้เรามาดูด้านหลังสักนิดหนึ่งครับตากล้อง นั่งได้5คนสบายๆ ข้างในจะเน้นความสปอร์ตคันนี้จะได้เบาะผ้า เดินด้วยด้ายสีขาวเน้นความสปอร์ตนะ สภาพใหม่กริบเลยท่านผู้ชม โอ้โหเต่งตึงมากเลยเหมือนไม่มี เพราะว่าเจ้าของเขาอ่ะ วันหนึ่งนะ ขับเพียงแค่20 กิโลเมตรเท่านั้นเองท่านผู้ชมแล้วก็เป็นคุณแม่ยังสาวยังสวย เด็กๆก็อายุเพียงแค่ 7-8 ขวบเท่านั้นเอง นี่มันถึงดูใหม่ขนาดนี้ไงใหม่กริบเลย ทีนี้เราไปดูส่วนของคนขับ นี่ ถึงแม้ว่า จะเป็น A180 เนี่ย ออปชั่นเป็นออปชั่นเต็มนะ เบาะไฟฟ้า memory เห็นไหม memory 3 จุดคุณพ่อคุณแม่ ถ้าบ้านไหนมีลูกชายลูกสาวที่สามารถที่จะขับรถได้ก็สามารถที่จะบันทึกได้ เนี่ยท่านผู้ชม ปรับได้นะ ใหม่กริบเลยเนี่ย แล้วเบาะเนี่ย ยังกับรถใหม่เลยท่านผู้ชม ถือว่าใหม่มากๆสภาพดีมาก พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้าน ถ้าเป็น AMG มันจะท้ายตัดแต่คันนี้ก็คือเน้นความ luxury เพราะว่าเป็นตัวที่ ไม่ใช่ AMG จะเป็นแบบนี้แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ7 สปีดหรือว่าเกียร์คอแล้ว อยู่ตรงนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 123,158 กิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็คันนี้มีจอจากโรงงาน มีแอร์นะครับแอร์ก็คือ5ช่องนะครับ มาตรฐานจากโรงงาน คือสภาพเนี่ยผมอยากจะให้ตากล้องเน้นที่สภาพความใหม่ของรถคันนี้คือมันใหม่มากอ่ะ มันคล้ายๆกับว่าคุณซื้อรถมือสองแต่คุณได้คล้ายๆรถใหม่อ่ะ มันยอดเยี่ยมมากท่านผู้ชมอันนี้ก็ขอขี้โม้หน่อยว่ารถมันสุดยอดมากอ่ะทีนี้เราไปดูกันส่วนของขุมพลัง ขุมพลังคันนี้จะเป็นเบนซินเทอร์โบ ความจุ 1.6 ลิตรตัวนี้เป็นเครื่อง เบนซินแต่ว่าความจุค่อนข้างที่จะไซส์เล็ก เพราะว่าเน้นในเรื่องของความประหยัด 122 แรงม้า 200 นิวตันเมตรสำหรับแรงบิดจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดจะให้อัตราสิ้นเปลืองเนี่ย บอกเลยครับว่าเหลือเชื่อประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวท่านผู้ชมนี่ถือว่าเป็นรถแม่บ้านเป็นรถพ่อบ้านที่ประหยัดที่สุดตั้งแต่ผมเจอมานะสำหรับ A-Class เนี่ยแล้วก็สภาพของรถคันนี้มันใหม่ทุกจุด เนี่ยดูหม้อพักน้ำเห็นไหมฮะ ใหม่มากกริบเลยแล้วก็ตัวถังก็เดิมน็อตไม่ขยับ ซับในเดิมสีเดิมตะเข็บเดิม ครบหมดเนี่ยน็อตไม่ขยับเลย คือดูแลดีอ่ะท่านผู้ชมดูแลดีตัวถังก็ไม่เคยผ่านการชนหนักที่ความจมน้ำด้วยทั้งสองฝั่งเลยครับตากล้อง เนี่ยใหม่กิ๊บเบ้าโช้คเดิม ตะเข็บเดิม เนี่ยไม่เคยรื้อเคยถอดเลย สุดยอดมาก นะก็ถือว่ายอดเยี่ยม คันนี้ยอดเยี่ยมตัวถังให้90คะแนนบวกบวกเลยสภาพก็ให้90บวกบวกเลยว่าดูแลดีมาก แล้วก็อย่างที่ผมพาโดยต้นคลิปนั่นก็คือรถคันนี้ ผ่านการ service มาหมดแล้ว ก็คือเป็นรถพร้อมใช้ หลายๆคนเนี่ยอยากจะเอารถคันนี้ไปเทียบในตลาด ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไปสำรวจตลาดมาให้แล้ว ซึ่ง ราคารถในตลาดนะ ประมาณ 400,000 กลางท่านผู้ชม ประมาณ 400,000 กลาง แต่ว่ารถในตลาดน่ะ สภาพจะไม่ใช่แบบนี้ จะไม่มีการ maintenance แบบนี้ ท่านผู้ชมถ้าหากว่าซื้อในราคานั้นน่ะอาจจะต้องเอาไปซ่อมเอง เอาไปทำช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลว โอ้อย่างน้อยก็ว่ากันเกือบแสนบาทท่านผู้ชม ซึ่งเมื่อซื้อ 450,000 บวกค่าบำรุงรักษา maintenance เนี่ยอาจจะทะลุไปประมาณ 500,000 กลางเลย อาจจะหนักไปสำหรับบางคน แต่คันนี้อย่างที่ผมบอกต้นคลิปว่า ถ้าคุณดูคลิปนี้คุณจะได้ราคาสุดพิเศษ เดี๋ยวผมจะบอกราคาหน้าร้านก่อนนะ ราคาหน้าร้านคันนี้ การันตี 1 ปี ฟรีค่าซ่อมอะไร A ถึง Z 1 ปี ราคาอยู่ที่ 459,000 บาท นี่คือราคาหน้าร้าน คุณจองคุณจะได้ราคานี้เลย แต่สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เป็น FC ของ Benz VIP ที่ดูในออนไลน์ วันนี้แคปหน้าจอมานะครับมาบอกว่า เป็น สมาชิกที่ติดตามมานานแล้ว แล้วต้องการราคาพิเศษ ผมจะให้ราคาสุดพิเศษภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ย ก็คือภายในวันศุกร์พรุ่งนี้ วันที่ 8 6 โมงเย็น ราคาคันนี้จะอยู่ที่ 399,000 บาทท่านผู้ชม 399,000 บาท แล้วก็ให้ warranty 90 วัน หรือ 3 เดือน ย้ำนะครับ 399,000 บาทก็คือ warranty 90 วัน แต่ถ้าหากว่าต้องการความสบายใจก็ซื้อราคาหน้าร้านก็ได้ 459,000 บาท เดี๋ยวก่อนถ้าสมมุติว่า จองก่อนเที่ยงแล้วรับรถ ภายในวันเสาร์นี้ หรือวันอาทิตย์นี้นะ จองก่อนนะครับก็คือจองประมาณ 10% คุณก็จะได้รับรถวันเสาร์หรือวันอาทิตย์แล้วแต่ฤกษ์เพราะรถพร้อมใช้แล้ว ผมจะลดราคาให้อีก 10,000 บาทท่านผู้ชม จะเหลืออยู่ที่ 390,000 บาทเท่านั้นเอง และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกหนึ่งครั้ง ทำสปาให้ที่สวยอีกหนึ่งครั้ง ย้ำดีๆนะครับ คือถ้าคุณ จองแล้วก็รับรถภายในวันอาทิตย์ เป็นการซื้อเงินสดนะคุณจะได้ราคา 390,000 บาท การันตี 3 เดือนหรือ 90 วัน แล้วก็ได้สปาพรีเมียมอีก 1 ครั้ง มูลค่า ไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทท่านผู้ชม โอ้โห ราคาดีมากๆ ย้ำอีกทีนะในตลาดเนี่ย 400,000 กว่านะท่านผู้ชม และคันนี้เนี่ยทำมาแล้วแสนกว่าบาท มันพร้อมหมดแล้วท่านผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วคนไหนนะ ผมดูแล้วเนี่ย ไม่อยากให้คนอื่นคว้าไปก่อน เพราะว่ามันต้องจัดแล้วนะต้องมีแล้วนะ ลูกๆจะได้ไปโรงเรียน ลูกๆจะได้ไม่งอแง ภรรยาสุดที่รักจะได้ happy ครอบครัวของคุณจะได้ happy และก็ happy money ด้วย เพราะว่าราคาเพียงแค่ 390,000 บาทเท่านั้นท่านผู้ชม ไม่อยากให้ใครคว้าไปก่อนติดต่อมาที่เบนซ์ VIP เบนซ์ VIP ตั้งอยู่ซอยรามอินทรา 93 กรุงเทพมหานคร เปิดทำการตั้งแต่ วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเอารถมา trade มา turn ได้ เบอร์โทรศัพท์ 0818561515 0818561515 benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา benz VIP